<coughs> โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็กลับกันมาใน Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 4 แล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ มีเสียงซ่าๆเนี่ย ฝนตกนะครับ <coughs> ก็กลัวจะเหงากันแล้วนะ ก็เลยลงคลิป แต่ก็ไม่รู้ว่าดูกี่คน ถ้าถามว่าวันนี้ทำอะไรนะ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดเรื่อยเปื่อยอะ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ทำเป็นหลักแรง สร้างนู่นสร้างนี่เรื่อยเปื่อยอะ อย่างแรกเลยขยายพันธุ์แครอท ปาบ มีหนึ่งอัน โถ่เอ้ย จัดจัด ปืบ นี่มันต้องแบบนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่มันต้องแบบนี้ อุ้ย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  ดีไม่พัง เดี๋ยวจะขยาย เอาทางนี้สุดแถวกันแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กันเลยทีเดียว แหม เกินมาอยู่ตรงนั้นละตัวเอง โอเค ตอนนี้พื้นที่เราก็สว่างแล้วนะ มันไม่มี monster แล้วล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ข้าว ข้าว นี่เก็บข้าวก่อน เออ อียา <laughs> อียา เก็บข้าว เก็บไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตอนปลูกนี่แหละ ตอนปลูกเนี่ยลำบาก มึนหัวกันบ้างแล้ววันเนี้ย ได้ยินเสียงไหมเนาะ เพิ่มเสียงหน่อยดีกว่า โอเคครับ ขอพูดถึงเรื่องการติดตามหน่อยนะครับ ก็คือตอนนี้เรามีผู้ติดตาม 18 คนแล้วนะครับ เราต้องการอีกแค่สองคน เราต้องการอีกสองคนนะครับ เพื่อที่ได้มาถึง 20 ซับนะครับ แล้วทีนี้ก็ตามนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง 100 ซับนะครับ ผมขอแค่นี้นะครับ ถ้าถึง 100 ซับนะครับ ตอนนี้เอาแค่ 100 ซับ ถ้าถึง 100 ซับนะครับทุกคน มีการเปิดหน้าแน่นอน แต่ผมจะไม่ได้เปิดหน้าใน YouTube อาจจะไม่ได้เปิดหน้าใน YouTube นะ อาจจะเปิดในออมเล็ต อาจจะไปคุยกันในออมเล็ตหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ไปหาโหลดเอาใน Play Store แล้วกัน เขามีไว้ให้ทุกอันมั้ง น่าจะมีแหละ ก็เนี่ยปลูกข้าว เราปลูกแบบ speed ไม่ได้ แต่คิดว่าผมจะลองแบบตัดใส่เอฟเฟกต์ sound effect อะไรดูนะครับ อาจจะมีมุกมีอะไร ผมจะเปลี่ยนแนวช่องนะครับจากแบบ มีมุกเข้ามามั่งอะไรเงี้ย มันดูเซ็กซี่ยังไงไม่รู้ตอน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบพัง ทุกอย่างดูช้าหมดเลย หมดหมด เฮ้ยฟ้าเงียบๆก่อน ขอทำคลิปก่อน คลิปนี้จะทำได้ไม่นานนะครับทุกคน เนื่องจากฟ้าร้องด้วย อันตรายมาก เนื่องจากฟ้าร้องด้วยผมก็ไม่ค่อยกล้าทำหรอก แต่ก็จะพยายามทำให้มันได้ประมาณ 5-6 นาทีแล้วกัน คลิปนี้ก็น่าจะได้แค่ฟาร์มข้าวเนี่ยละมั้ง แค่นั้นแหละ น่าจะได้ฟาร์มข้าวแหละคลิปนี้ เพราะฟาร์มข้าวกินเวลาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เพราะมันไม่ได้อัดได้แบบแต่ก่อน แต่ก่อนนี้อัดได้ทีแบบ โอ้ แบบเป็น ชั่วโมง อะไรเงี้ย นี่มันอัดได้แค่ 2-3 นาทีก็ จะไม่อัดให้แล้ว มันเป็นอะไรไม่รู้อะอยู่ดีมันก็บอกเออ บั๊กเฉย เอ้ย เอ้าทำไมมันบั๊กอะ ไอ้บ้านี่ ไม่ค่อยมาแก้ทีหลัง